ครับสวัสดีครับ เราก็อยู่กับน้องตัวกันตสมนะครับ เป็นผู้บริหารบ้านนพวงศ์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญน้องตัวแนะนำ
ครับ ได้ครับ ก็สวัสดีครับ ผมก็กันสมวงศ์ในอยุธยาครับตัวนะครับ ก็เป็น General Manager ที่โรงแรมบ้านนพวงศ์ที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวไงลองพาไปเดินชมดูกันแล้วกันครับว่าที่บ้านนพวงศ์มีอะไรบ้างครับ ที่โรงแรมเราก็มีทั้งหมด เจ็ด ห้องนะครับ บ้านโดยตัวบ้านเดิมก็คือเป็นสไตล์ colonial สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ก็คือสร้างตั้งแต่สมัยประมาณปี สองพัน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ แล้วก็โดยเราก็ปรับปรุงจากบ้านเดิมทั้งหมดเนี่ย แต่ว่าพยายามจะคงเอกลักษณ์ความเป็นบ้านไทยไว้ทั้งหมด ก็คือเช่นพื้นไม้สัก ฝาไม้หรือว่าช่องลมต่างๆนะครับ ก็ยังไงก็ลองรับชมครับ
อันนี้ใช้เวลาซ่อมอยู่กี่ปีครับ
อยู่ประมาณสองปีครับที่ประมาณครับ
ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าห้องเต็มทุกวันใช่ไหม
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเต็มครับ
ดีครับดีเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูห้องเลยไหมฮะ
ได้ครับ
ครับ
จะพาชมเป็นห้อง Senior Suite นะครับ ก็คือชื่อห้องก็คือห้องมณีนะครับ ห้องนี้ก็คือว่าจะเป็นเตียงแบบ Double Bed นะครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษของห้องนี้ก็คือจะมี private jacuzzi ด้วยในห้องนะครับ แล้วก็โดย Facility ส่วนใหญ่ของห้องนี้ก็เป็นไปตามมาตรฐานของโรงแรมนะครับ ก็มีทั้ง ที วี แอล ซี ดี ดี วี ดี Player เอ่อ เป็น เอ่อ ตู้เย็น แล้วก็ตู้เสื้อผ้าตู้เซฟนะครับ ซึ่งห้องนี้เนี่ย เราก็พยายามจะตกแต่งในโทนสีแดง เพราะว่าเป็นมณีใช่ไหมครับ แล้วก็โดยทั่วไปแล้ว
ขอให้คุณตู้ฝากอะไรถึงแฟนๆเวิร์กช็อปที่จะเข้ามาชมเอ่อบ้านนพวงศ์หน่อยครับ
ครับสำหรับงานเปลี่ยนบ้านเก่าเป็นบูติคโฮเทลครั้งที่สี่นะครับ ก็โรงแรมผมก็อยู่ในหนึ่งในกิจกรรมอันนี้ด้วย ก็ฝากให้ทุกท่าน เอ่อมาที่ในงานงานนี้นะครับ ได้รับ เอ่อ ความรู้เพื่อจะนำไปพัฒนาหรือจะไปเปลี่ยนบ้านเก่าของทุกท่านเองให้เป็นโรงแรมบูติกระดับมีชื่อเสียงนะครับ ก็ฝากให้ทุกคนมากันเยอะๆครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค